ถ่ายกล้องแม่ให้เสร็จ
นี่คือจุดเริ่มต้นของความสุขนะคะและก็ความอบอุ่นนะคะที่ Paradise Park ได้จัดขึ้นกับงานนี้นะคะ สิบถึงสิบสี่ สิงหาคมค่ะบริเวณลานกิจกรรม Royal Park Plaza แห่งนี้นะคะจัดกิจกรรมดีๆสำหรับคุณแม่และก็คุณลูกนะคะควงคู่จูงมือกันมาค่ะดูนิทรรศการผ้าไทยสวยๆศิลปะไทยสวยๆนะคะแล้วก็งานสวยๆนะคะที่ได้รับโอกาสจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะเพื่อที่จะให้มีอาชีพและก็มีรายได้สามารถมีความสุขในผืนแผ่นดินไทยนี้นะคะทาง Paradise Park เองก็ได้รวบรวมสิ่งมีค่าเหล่านี้นะคะนำมาจัดแสดงไว้ในนิทรรศการผ้าไทยค่ะ ชมแล้วก็สามารถช้อปปิ้งได้ด้วยนะคะขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านค่ะและขอบคุณคุณแม่เมย์และก็คุณเจี๊ยบด้วยนะคะแต่ยังไม่ไปไหนค่ะก็ยังอยู่กับเรานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วค่ะนอกจากนิทรรศการผ้าไทยอย่างที่ได้บอกไปนะคะแล้วก็ร้านค้าจากหน่วยงานต่างๆแล้วเนี่ยนะคะความประทับใจระหว่างคู่แม่ลูกนะคะแล้วก็ความผูกพันระหว่างคู่แม่ลูกก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะที่เราจะมาถ่ายทอดกันในวันนี้เมื่อสักครู่ได้เห็นแล้วนะคะเฉลยไปเรียบร้อยแล้วว่า แขกรับเชิญพิเศษของเราคุณแม่คุณลูกที่จะมาร่วมพูดคุยในวันนี้เป็นใครนะคะคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าพูดถึง คุณลลนาเนี่ยคุณแพทย์หญิงลลนาเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะต้องนึกถึงตอนที่แบบได้มงกุฎเนาะ เป็นนางสาวไทยคนที่ สี่สิบสอง แต่นั่นคือนั่นคือภาพในอดีตแต่ตอนนี้เนี่ยภาพที่แบบ หลายคนแบบนึกถึงคือแบบสาวเท่ใช่ไหมคะขอเสียงกรี๊ดแฟนคลับหน่อยค่ะ เห็นไหมคะแฟนคลับมารึมขนาดนี้เพราะฉะนั้นค่ะความผูกพันนะคะแล้วก็ความสำเร็จของคุณ
คนละยี่สิบ แม่จ้างมาคนละยี่สิบ
เจี๊ยบลลนานะคะส่วนหนึ่งแน่นอนค่ะเป็นส่วนใหญ่ด้วยที่คุณแม่เมย์นะคะเป็นผู้ที่ปลูกฝังแล้วก็ดูแลมาโดยตลอดด้วยค่ะความรักของคู่แม่ลูกคู่นี้จะเป็นอย่างไรนะคะในโอกาสนี้เรียนเชิญอีกครั้งบนเวทีค่ะสำหรับแพทย์หญิงลลนาและคุณแม่เมย์ก้องธรณินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะเจี๊ยบค่ะขออนุญาตเรียกน้องเจี๊ยบนะนะคะ
สวัสดีค่ะ ได
ใช่ค่ะเรียกน้องเจี๊ยบเลยค่ะชอบ
อ่าชอบเลยนะคะคุณแม่คะคุณแม่มีผลิตผลดีๆอย่างนี้สวยหล่ออย่างนี้กี่คนคะเนี่ยสาม
มีสามคน
มีสามนะคะโอ้โห
หมกหมกหมกเม็ดไว้สอง
ไม่มีไม่มีไม่มี มีเท่าไหร่คะ
มีสามคนค่ะ
มีสามคนนะคะเอ็มไมคุณแม่ดังไหมคะ
สามคน
อ่าดังนะคะมีสามนะคะคุณเจี๊ยบเป็นคน
คนที่สอง
คนที่สองโอ้โหเป็นคนกลางเลยนะคะ
แต่มีผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะอ่าแล้วก็เป็น
มีหลานแล้วด้วย
มีหลานแล้วด้วยนะคะ
คือคือตอนนี้เจี๊ยบออกจะเริ่มตกกระป๋องแล้วค่ะเพราะว่าคุณแม่ตอนนี้เฮอหลานมาก
ไปไปดูน้องหลานคุณหลานมากกว่าเนาะ
ใช่ ใช่คิดคิดว่าเหมือนเขามีลูกอ่อนลูกหลงมาอีกสองคนตอนนี้
เออกี่ขวบแล้วคะ
สามขวบกับหกอีกคนหนึ่งหกเดือนอีกคนหนึ่งสามขวบ
โอ้ดูสิโอ้กำลังแบบน่ารักน่าชังกันเลยทีเดียวนะคะ
ไม่ใช่ลูกของเจี๊ยบนะ
ค่ะไม่ใช่ค่ะนี้ต้องบอกพี่พี่สื่อมวลชนไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปแอบสัมภาษณ์ไปแอบเขียนหลังไมค์นะคะเจี๊ยบนะคะพอหมดจากงานนี้เจี๊ยบมีลูก
ถูกค่ะมีสองคนไม่ใช่นั่นลูกพี่ชายค่ะ
ตายกันเลยทีเดียวไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่า แอบได้ยินมาและแอบกระซิบเจี๊ยบไม่ได้ยินนะคะเขาบอกว่าตอนเด็กๆเจี๊ยบเรียนไม่เก่งจริงไหมคะแม่
จริงค่ะ
เฮ้ย
เพราะว่า
เป็นคุณหมอนะคะ
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าแม่เนี่ยให้เขาซ้ำชั้นตั้งแต่เด็กๆเพราะรู้สึกว่า
เฮ้ย
เขาเป็นคนไม่ไปโรงเรียนไงฮะก็ก็เลยแบบสามร้อยหกสิบห้าวันไปโรงเรียนหกสิบห้าวันเพราะฉะนั้นก็เลยไปบอกครูว่าให้ซ้ำชั้น
เดี๋ยวนะคะ สามร้อยหกสิบห้าวันไปโรงเรียน
หกสิบห้าวัน
หกฟังไม่ผิดนะคะ เจี๊ยบคะมันเกิดอะไรขึ้น
ตอนตอน ตอนนั้นมันเป็นช่วงอยู่อนุบาลค่ะแล้วก็เหมือนกับเป็นเป็นรอยต่อที่แม่เริ่มมีน้อง
อ่าเขาไม่อยากไป เขาก็
น้องเล็กๆน้องสาวอีกคนนึง
เขาไม่ไป
ค่ะ
แล้วเราเป็นเหมือนกับเป็นลูกเด็กอิจฉาเริ่มแบบอุ้ยแม่มีน้องเดี๋ยวรักน้องมากกว่าก็เลย
เลย
เลย acting เก่งตั้งแต่ตอนนั้นโอ๊ยปวดท้องไม่ยอมไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ สามร้อยวันไม่ไปเลย
ไปอยู่หกสิบวัน
ก็เลยบอกคุณครูบอกว่าเออให้เขาซ้ำชั้นเถอะเพราะว่า
คุณแม่บอกเองเลย
บอกเองเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าขึ้นไปก็ไม่รู้เรื่องก็ให้เขาซ้ำชั้นดีกว่าจนกระทั่งเขาย้ายโรงเรียนก็ถึงว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องออกเร็วเพราะว่าแก่เกินแล้วไงคะก็ต้องออกตัวเองไม่รู้ตัวว่าโดนซ้ำชั้น
ค่ะ โอ้นี่ไงเบื้องหลังนะเนี่ยใครจะคิดนะแพทย์หญิงลลนานะคะเคยซ้ำชั้นมาแล้วนะคะ
ถูกค่ะซ้ำชั้นก็เคยมาแล้วเรียนได้เกรดศูนย์ก็เคยมาแล้ว
เออ จริงเหรอคะ
ใช่
จริงค่ะ
อาจารย์ก็โทรมาบอกว่าเออ ลูกคุณเนี่ยเออได้เออเกรดแย่มากได้เลขศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่า
เลขศูนย์
ไม่เป็นไรแม่ภูมิใจในตัวลูกมาก
โอ้
เพื่อนบอกว่าจะบ้าเหรอ
เออ
คือแบบว่า
ตอนนั้นคุณแม่คิดอะไรเอออยากรู้
ก็ไม่ ไม่ตอนนั้นเนี่ยเออไม่ได้อยู่เมืองไทยไปดูไปดูลูกชายอยู่เมืองนอกก็ก็เสร็จแล้วทีนี้ เสร็จแล้วเจี๊ยบก็โทรมาบอกว่าแม่เจี๊ยบได้เลขศูนย์นะเราก็มีความรู้สึกว่าคนทุกคนเนี่ยก็คงอยากจะทำให้แม่ภูมิใจ อยากจะบอกว่าได้เลขเกรดซีหรือได้เต็มอะไรเงี้ยไม่มีใครอยากจะบอกแม่ว่าได้เลขศูนย์ในเมื่อมันมันได้เลขศูนย์ไปแล้วเนี่ยเราจะมาบอกว่าโอ๊ยนี่นิสัยไม่ดีนะต้องอย่างนี้นะอย่างนี้คงคงคงไม่เกิดอะไรขึ้นก็เลยบอกลูกว่าเออแม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะ เจี๊ยบก็เลยช็อก
เจี๊ยบเจี๊ยบรู้สึกยังไงคะ
แม่เหมือนมีจิตจิตวิทยาที่ล้ำลึกมากหลังจากวันนั้นจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราทำแบบได้เลขศูนย์แล้วไม่ตั้งใจเรียนแล้วแม่ไม่ว่าไม่ดุเราสักคำแต่เขายังบอกว่าไม่เป็นไรนะลูกแบบแม่ภูมิใจในตัวลูกนะครั้งหน้าเอาใหม่มันกลายเป็นรู้สึกผิดอะรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมเรายังแบบทำตัวแย่ๆอย่างนี้อยู่
อ๋อ สักคำค่ะ อืม
คือเวลาได้ได้ได้เลขสมมติสอบ formative เงี้ยเต็มสิบได้ห้านี่แม่แทบจะเลี้ยงทั้งบ้านอะแทบจัดเลี้ยงทั้งบ้าน
ไม่พอพอทุกครั้งอ่ะทุกคนก็จะบอกว่าอ้าวลูกคุณเมย์ได้เท่าไหร่อ๋อได้หกจากสิบเขาบอกอ้าวเป็นยังไงบอกว่าโอ้ดีใจมากเลยเพราะว่าเขาทำเขาเองปล่อยเขาเถอะหาเราอยู่
แล้วเจ๊ก็มักจะไปคุยกับเพื่อนๆเสมอเวลาตอนเด็กๆเขาก็จะบอกคะแนนกันจะมีพวกเด็กเก่งๆเนี้ยแบบได้เจ็ดแล้วนั่งร้องไห้อะร้องไห้จะแบบโอ้โหแกคิดมากเลยวะนี่แม่เรานะเว้ยเราได้ห้านี่แม่ดีใจเลี้ยงทั้งบ้านแล้วเนี่ย
เออ
เป็นเรานี่ก็ดีใจ
เจ็บจะร้องไห้ทำไม
เจ็ดร้องไห้ทำไมมีความสุขซะเพื่อนอย่าร้องไห้อะไร
เออดูสิ
อ่านอ่านหนังสือก็ไม่เป็นนะคะจนถึงป
ค่ะ
สี่ เขาก็คิดว่าอ่านไปก็คืออ่านไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่เข้าใจว่าอ่านก็คือต้องให้เข้าใจความหมายเขาก็จะอ่านไป
เออ ต้องจำต้องเข้าใจ
ใช่ใช่คือคือเจี๊ยบเนี่ยนอกจากได้เลขเกรดศูนย์แล้วประวัติศาสตร์จะไม่ได้เกรดหนึ่งวิทยาศาสตร์จะได้เกรดสองเพราะความเข้าใจผิดคิดว่าการอ่านหนังสือเนี่ยคืออ่านตั้งแต่บรรทัดแรกยันบรรทัดสุดท้ายแต่ว่าตาจะดูการ์ตูนอยู่ตลอดเวลา
เรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆ
เออเนอะก็ไม่ผิดนะ
เออแล้วก็ ไม่ผิดนะแล้วก็แล้วก็แปลกมากแบบมีคนแบบตอนที่เล็กๆว่าอยากเป็นอะไรเนี่ย
เออ ค่ะ
ทุกคนจะเดินออกมาแล้วบอกคุณเข้าไปดูเองเถอะว่าลูกคุณอยากเป็นอะไรเพราะทุกคนก็จะเป็นอยากเป็นครูอยากเป็นหมออยากเป็นอะไร
อ่า
แล้วก็วาดรูป เข้าไปดูตกใจเจี๊ยบอยากเป็นพยาธิในท้องแม่บ้านแม่มีพยาธิตัวหนึ่งแบบ
อยากเป็นพยาธิในท้องแม่ตอนนั้นกี่ขวบคะ
เออปสอง
ตอนอยู่ปสอง
ปสองค่ะจำได้ไหมว่าตัวเองคิดอะไรอยู่เจี๊ยบค่ะ
เออคือตอนนั้นมันเป็นช่วงเหมือนกับเขาจะให้แบบกระดาษ
แม่ไม่ขายพยาธิอะไรเงี้ยค่ะแบบ
ให้ให้กระดาษมาวาดว่าแบบโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรเพราะเดี๋ยวจะมีงานพบผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไปติดหลังบอร์ดที่ห้องอย่างงี้ใช่ไหมพ่อแม่ผมก็ไปชี้กันลูกอยากเป็นครูอยากเป็นนู่นนี่เจ๊ก็วาดรูปสมัยก่อนแม่ดัดผมหยิกแล้วก็ใส่แว่นแม่ใส่แว่นแต่เด็กเป็นเอกลักษณ์เลยเจ๊ก็วาดรูปแม่ผมหยิกแล้วก็มีท้องท้องใหญ่มากแล้วก็ในท้องเนี่ยวาดพยาธิตัวหนึ่งพอเจ๊เนี่ยเป็นเด็กแบบรักสบายตอนเด็กคิดว่าแบบเนี่ยถ้าเป็นพยาธิในท้องแม่นะแล้วแค่นอนกินแม่ก็ไม่ขับเราออกอะไรเงี้ยออกแนวปรสิตมากกว่าแต่แม่ก็ไม่เคยอย่างหนึ่งที่แม่เคยคือเจ๊เนี่ยชอบคิดอะไรเพ้อเจ้อตลอดเวลาถ้าจะเป็นเด็กเพ้อเจ้อเด็กมโนมากคนหนึ่งจะว่าแต่ว่าขอบคุณแม่มากที่แม่ไม่เคยว่าเจี๊ยบหรือว่าบอกว่าไร้สาระทำไมคิดอะไรงี่เง่าทำไมทำอะไรอย่างนี้หรือว่าเจี๊ยบเป็นเด็กที่ชอบเรียนทุกอย่างเจี๊ยบเรียนกีตาร์ไวโอลินเปียโนเรียนทุก
เออ เออ
อย่าง
อย่างจริงแล้วก็เลิกเรียนทุกอย่างมาแล้วตอนนี้
ทุกอย่าง
แล้วก็
ภาษาอยากจะ
แล้วก็แทบจะเล่นอะไรไม่เป็นตอนนี้แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เจะรู้ว่าเจะเคยมีประสบการณ์เล่นอันนี้แล้วเราเออเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ชอบมันอะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าตอนนี้เรามาชอบแบบนี้เราชอบอะไรแบบเนี้ยก็คือทำให้เราได้ค้นหาตัวเองไม่จำเป็นว่าเราต้องไปจมปักกับสิ่งที่เราเริ่มต้นเราต้องทำให้มันจบตลอดเวลา
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะได้มีโอกาสเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
ใช่แล้วก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่เหมือนจะคล้ายๆจะเป็นเป็ดนะแต่ก็ทำได้ทั้งว่ายน้ำแล้วก็วิ่งบนดินบินก็ได้แต่ก็อาจจะไม่เก่งขนาดนั้น
ได้ทุกสิ่ง ได้ทุกสิ่ง
แต่ก็อยากจะเป็นนะคะเด็กๆเนี่ยบางทีเนี่ยอยากจะเป็นตั้งแต่เล็กๆเนี่ยตอนแรกอยากจะเป็นคนปั้นหม้อ
ใช่
อยู่ๆก็อยากจะเป็นคนเลี้ยงสัตว์
อยากเป็นองซานซูจีก็เคยเป็น
อยากจะเป็นองซานซูจีเพราะอยู่บ้าน
เออ
อยากจะเป็น อยากจะเป็นคนทำความสะอาดอยู่ในอะไรสวนสัตว์แม่ก็บอกได้ไม่เป็นไรอยากเป็นอะไรก็เป็นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออะไรก็ตามที่มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยนะเป็นเลยแล้วแล้วทำให้ดีจริงๆก็ไม่เป็นไร
ค่ะ อ่า ค่ะ โอ
ก็พยายามพยายามสอนเขาแล้วก็คิดว่าเด็กทุกคนนะคะพ่อแม่เนี่ยไม่ควรเอาลูกไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพราะฉะนั้นเมย์ไม่เคยเปรียบเทียบลูกกับใครเลยเราภูมิใจลูกของเราเป็นแบบนี้เราก็รักแบบนี้
้ อืม ค่ะ ถึงจะศูนย์ถึงจะเป็นพยาธิ
มันจะหนีโรงเรียนเราก็พาหนีดีกว่าและอีกอย่างนึงอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าอย่าให้ลูกโกหกกับเราบอกกันเสมอเลยว่าไม่ว่าลูกจะท้องหรือลูกอะไรก็ต้องบอกแม่แม่รับได้หมดสมมติเพราะว่า
เออ เออ
ดูดูไม่ค่อยมีความเสี่ยงตอนนี้
ถ้าสมมติว่าเด็กๆเนี่ยบางทีปัญหาเขานิดเดียวเนี่ยแต่เขากับตัวเขาเองเนี่ยเขาเยอะถ้าเขาคิดไปแก้เองเนี่ยมันจะมันมันจะไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอะไรก็ตามอยากจะหนีโรงเรียนหรืออยากจะอะไรเนี่ยบอกกับแม่
อืม
เพราะว่าเราก็ยังมีโมเมนต์นั้นตอนเราเด็กๆเราต้องเข้าใจเด็กใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าโกหกปั๊บเนี่ยเวลาเราแก้ไขอะไรเนี่ยพ่อพ่อแม่ลูกเนี่ยเวลาเขาไม่โกหกกันเราแก้ไขกันได้ง่ายขึ้น
อืม ค่ะ อืม
ดีกว่าจะไปปรึกษาคนอื่น
ค่ะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือการที่จะบอกว่าลูกอย่าโกหกนะก็คืออยู่ที่คุณพ่อคุณแม่ด้วยถ้าเกิดว่าวันหนึ่งลูกพูดความจริงแต่ว่าต่อว่าเขากลับใช่ไหมคะหรือว่าแบบตำหนิเขากลับไม่มีใครอยากจะพูดความจริงกับคุณพ่อคุณแม่ต่อไปแต่ว่าพอฟังอย่างเงี้ยกับคุณแม่กับน้องน้องเจี๊ยบปุ๊บเนี่ย
ใช่ ใช่
เออได้สูแม่ก็บอกไม่เป็นไรลูกเออเรารู้สึกเราสบายใจที่เราเราได้พูดใช่ไหมคะ
คือคือจะคิดอย่างหนึ่งค่ะคือจะเป็นเด็กที่ดูเกเรอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่จะได้เรียนจากคุณแม่คือจะพยายามจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็จะรู้สึกว่าเพื่อนที่สนิทของเจะที่สุดคือคุณแม่กับคุณพ่อไม่คือเพื่อนต่อให้สนิทกันแค่ไหนแต่จะจะมีความไว้ใจครอบครัวจะมากกว่าว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยเรากล้าบอกพ่อแม่แต่เราไม่อยากบอกเพื่อนใช่
บอกได้หมดบอกได้หมดติดยาหรืออะไรเงี้ยนะคะ คือไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กทุกคนก็มีผ่านประสบการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพ่อแม่รับฟังด้วยความที่ใจเย็นๆมันไม่มีอะไรที่แก้ไม่ได้อะค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยๆเขาปรับตัวมาเขาอาจจะเปลี่ยนชีวิตให้ทุกคนต้องให้โอกาสกับคนอื่นแม้กระทั่งลูกตัวเองเราก็ต้องให้
ค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะ
ถามจริงๆอ่ะแม่ขาตอนที่น้องบอกว่าได้ศูนย์หรือเห็นว่าน้องแบบ แหมต้องซ้ำชั้นอีกคุณแม่ไม่โกรธเลยเหรอคะ
ไม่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 โกรธค่ะเพราะว่าปกติค่ะเป็นคนปกติเพราะว่าลูกสามคนเนี่ยเลี้ยงไม่เหมือนกันเลย
อืม
เลี้ยงตามธรรมชาติของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้วิธีการอะไรเนี่ยมาบอกว่าฉันจะต้องเลี้ยงลูกแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันพ่อแม่ด้วยเดียวกันมาก็ไม่เหมือนกัน
อื ม ก็จะต้องสังเกตลูกแต่ละคนด้วยว่าเราจะต้องรับมือกับเขาแบบไหนถูกไหมคะ
ใช่แล้วดูว่า ใช่แล้วดูว่าหาแล้วก็ให้โอกาสเขาแบบคนโตเนี่ย
อ๋อ
ก็จะเป็นคนอีกอีกแบบนึงเลยค่ะเป็นคนแบบ
ค่ะ
จีเนียสแบบไปไม่รับรู้อะไรในโลกนี้เลยเหมือนกันแล้วเขาแต่เขาก็จะแบบอีกอีกอย่างเลี้ยงเลี้ยงไม่ง่ายอะค่ะแต่ก็ต้องต้องต้องทน
อ๋อ ค่ะ อ่า เข้าใจอ่ะความเข้าใจอย่างเดียวความเข้าใจอย่าง
ต้องทน
คือจริงๆจะว่าอย่างหนึ่งที่เจ๊เป็นเจ๊ได้ทุกวันนี้คือมาจากคุณพ่อคุณแม่จริงๆแล้วก็คือเจ๊รู้เลยว่าเจ๊เป็นเด็กดื้อแล้วก็เป็นเด็กแบบเกเรนิดๆดู
เดียว
character เนี่ยจะเป็นคนที่ดูตรงข้ามกับทุกอย่างก็จะไม่ได้เหมือนคุณหมอจะไม่ได้เหมือนนางสาวไทยแต่ทุกอย่างเกิดจากการที่แม่เลี้ยงและให้โอกาสเจี๊ยบให้เจี๊ยบคิดให้เจี๊ยบกล้าตัดสินใจทำทุกอย่างที่ถามว่าจะเป็นหมอที่จะเป็นนางสาวไทยไม่ใช่ใครมาบังคับเป็นจากสิ่งที่เจี๊ยบเลือกเองแล้วคุณแม่กับคุณพ่อคอยสนับสนุนเสมอ
ให้โอกาสใช่ไหมคะเออ
ใช่ไม่เคยคือถ้าเกิดจะถูกปิดกั้นจินตนาการตั้งแต่เด็กแต่บอกว่าอยากเป็นพยาธิว่าติงตองไร้สาระแบบปัญญาอ่อนคนเราเป็นพยาธิไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออเออ
จะก็คงอาจจะแบบถูกแบบ อาจจะไม่ได้พัฒนาความคิดบางอย่างในสมองอะ
ก็ความคิดจะอยู่ในกรอบมันก็จะอยู่ในกรอบไม่ได้แบบว่ามีจินตนาการนะไม่ได้พัฒนานะคะ
ใช่ แล้วเรา เรากล้าที่จะเป็นในสิ่งที่เราคิดสมมุติถ้าเกิดจะคิดว่าตัวเองสอบได้สูงฉันโง่ฉันอ่านหนังสือไม่เป็นกว่าจะอ่านเป็นตั้งนานอะไรเงี้ยจะไปเลือกหมอทำไมไม่มีทางอยู่แล้วกลัว
อ่า ค่ะ อืม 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 อืม
จะก็คงไม่เลือกหมอแล้วก็คงไม่ได้เป็นหมอในวันนี้
ค่ะ ใช่
แต่สมมุติจะบอกแม่แม่ตลอดเวลาว่าแม่ตอนนี้วันนี้อยากเป็นอันนี้วันนี้อยากเป็นอันนี้
<laughs>
แม่ก็จะไม่เคยพูดว่าเอาอีกแล้วเดี๋ยวก็เลิกหรือว่าเหมือนกับต่อว่าลูกก็แบบ
เออ
บ้าน
เออเขาเขาจะพูดแบบว่าเอาเลยลูกเอาเลย
สนับสนุนทุกอย่าง
เออเอาเลยอยากอย่างนู้นอย่างนี้
ประกวดนางงามนะคะก็ก็ก็ให้ไปเรียนเรียนการเดินเพราะเพราะว่าคุณเขาหนักใส่รองเท้าส้นสูงไม่เป็น
ค่ะ อ่า
แต่ทีนี้เขาบอกเขาไม่เอาละแม่ก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไร ยัดรองเท้าไปเลยแล้วก็เดินไปด้วยความมั่นใจจบ
เออเออ
แล้วไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น
คนชอบถามว่า ประกวดนางงามจะไปทำอะไรมาบ้าง จะบอกจะไม่ทำอะไรเลยเดินเรียนอยู่วันเดียวแล้วก็เลิกเรียนเลยเพราะรู้สึกว่า
ไปเลยแล้วก็เดิน
เดินแบบนั้นมันไม่ใช่ตัวเองจะก็บอกแม่เอาแม่จะคิดว่าจะไม่ไหวเนี่ยแม่บอกไม่เป็นไร
ค่ะ แต่แต่ทีนี้พอไม่ใช่ตัวเองแล้วเนี่ยย้อนกลับไปทำไมถึงจะไปประกวดล่ะคะ
อืมเพราะว่าตอนนั้นเจ๊อยากมีฟรีคลินิก ฟรีคลินิกที่จะเคยบอกทุกคนว่าเจ๊อยากทำแล้วก็เจ๊ก็เคยคิดคือ
เออ ค่ะ
ถึงมาเรียนหมอไงคะปกติเนี่ยเขา
คิด
เออ
อยากเรียนหมอฟันเพราะเขาเขาชอบสบายเขาคิดว่าไปทำฟันแล้วก็แป๊บเดียวเดี๋ยวกลับบ้าน
ค่ะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้คือรู้แล้วทั้งหมอฟันหรือหมอก็ต้องทำงานหนักเหมือนกันต้องรับผิดชอบหนักเหมือนกันทั้งคู่แต่ว่านั่นเป็นความคิดของวัยเด็กแล้วคือพอเราอยากมีฟรีคลินิกอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้ให้ให้ได้เงินมาตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรแค่คิดว่าแบบเออเดี๋ยวอีกหน่อยไปทำงานหาเงินจากโรงพยาบาลเยอะๆอะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์ก็เอาเงินส่วนตัวเนี่ยออกให้อะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่าจะบ้าเหรอคนเรา
<laughs> เออ เหมือนกัน ใช่ไหมคะ เออ อืม
แม่
ก็ต้องกินต้องใช้อะไรอย่างงี้นึกออกไหม
ใช่แม่ก็ไม่ไหวนะคะจะให้ช่วยไม่ไหว
เออ จะให้แม่ช่วยออกก็ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
แม่เพิ่งเห็นคุณแม่ส่ายหัวครั้งนี้แหละค่ะปกติจะสนับสนุนลูกตลอดนะคะ
แต่ว่าโท ต้องไปบอกว่าต้องไปให้มีชื่อเสียงให้คนเขาเอออย่างน้อยเออไว้ใจไม่ใช่ซีซัวทำอะไร
อ๋อ นี่คือนี่คือคำพูดของคุณแม่ที่ทำให้
คือคือแม่บอกว่าคือแบบคล้ายๆกับ
เออต้องมีชื่อเสียง
ใช่คือแค่แค่ให้คนได้รู้โครงการเราไม่ว่าจะชนะหรือแพ้แต่อย่างน้อยเราได้เข้าไปยืนตรงนั้นได้มีโอกาสที่จะให้คนได้รับรู้ว่าเฮ้ยเราอยากทำอันนี้นะ
ได้เล่า อืม อืม
ให้มีคนยื่นมือเข้ามาอย่างเมื่อกี้
อืม
จะรู้สึกเลยว่าสิ่งที่แม่พูดมันเป็นจริง
อืม
เมื่อกี้นั่งรออยู่ตรงสตาร์บัคมีพี่พี่จี๊ดพี่พี่ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ดีก็เอานามบัตรมาให้บอกว่าเนี่ยมีคุณพ่อเป็นหมอตานะรับรู้มาว่าอยากมีฟรีคลินิก
ค่ะ
ถ้าเกิดถึงวันนั้นก็ถ้ามีอะไรก็พี่ยินดีช่วยเหลือเสมอ
โอ้โห ดูสิ
โอ้ดูแค่นั่งเมื่อกี้คือแค่นั่งเมื่อกี้ข้างบน
เนี่ยขอบคุณ
ค่ะ
มีคนเข้ามาให้ความ
มาก
ระหว่างรอที่จะมาร่วมงานนี้นะคะ
ช่วยเหลือ ใช่ก็คือมันเกิดจากประตูก้าวแรกตอนนั้นทุกอย่าง
อืม อย่างที่คุณแม่บอกจริงๆนะคะ
ใช่
เป็นลายแทงที่คุณแม่บอกเอาไว้นะคะ
ถ้าเป็นเจี๊ยบธรรมดาเนี่ยใครจะไปรู้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
บอกเจนี่จะมาทำฟรีคลินิกก็เรื่องของเธอ
เออ พูดไปเถอะ บางทีคำพูดมันอาจจะแบบไม่ไปถึงสาธารณชน
อาจอาจจะอาจจะเป็นจริงได้แต่อาจจะต้องเหมือนอาจจะต้องทำงานหนักมากขึ้นอาจจะต้องทำให้คนไว้วางใจมากขึ้นถ้าเกิดเราไม่ได้มีเป็นที่ใครรู้จักมันอาจจะสำเร็จได้
มากขึ้น ค่ะ แต่ว่าไปเลือกวิธีอื่นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นนางสาวไทยมันขัดกับบุคลิกเจี๊ยบนะ เป็นแบบ
แต่เป็นง่ายสุดแล้ว
นักมวยไหมหรือไง
ไม่นั้นง่ายสุดแล้วไงคือว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าฉันมีพื้นฐาน
แข้งขายาวแข้งขายาวแม่เห็นแข้งขายาว
ฉันมีพื้นฐานนะ อ่ามีพื้นฐานอยู่แล้ว แล้วก็ได้เป็นนางสาวไทยด้วยนะคุณแม่คะ
ก็เพราะว่า
เออ
ก็คงเพราะว่าเออเขาเขาจริงใจก็แบบเขาปล่อยเขาไปค่ะปล่อยให้เขาทำตาม
อืม
คือจะ
ค่ะ
ถามว่าจะเดินสวยไหมจะโพสท่าเป็นไหมคงไม่แต่จะจะว่ากรรมการคงเห็นความความสวยที่มันอยู่ข้างในมากกว่าที่มันออกมาข้างนอก
อืม โอ้โห
คิดเองนะว่าตัวเองสวย
ปรบมือสิคะปรบมือนิดนึง จริงๆอาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยก็ได้นะคะเพราะว่ามันสัมผัสได้
เพราะว่าแต่ว่า คือคือคือพยายามสอนให้เขาให้โอกาสกับคนค่ะแล้วบางทีเนี่ยลูกๆเนี่ยไม่ค่อยฟังพ่อแม่เพราะเพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยจะต้องทำตัวเป็นหลักเป็นตัวอย่างให้เขาทำแล้วเขาจะทำตาม
ค่ะ
ถ้าบอกเนี่ยไม่ค่อยทำ
ใช่เพราะบางคนเนี่ยคือลูกบอกว่าถ้าบอกด้วยปากเนี่ยเขาก็จะไม่ทำแต่เขาจะใช้ตาดูพฤติกรรมของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เดินตามรอยนะคะ
คือคือจะว่าที่จะเป็นเจี๊ยบทุกวันนี้ที่ เอ่อที่จะเป็นคนที่ที่สงสารอยากช่วยคนอะไรเงี้ยคือพ่อแม่ไม่เคยมาสอนว่าลูกนี่นะต้องช่วยคนเห็นไหมเห็นคนน่าสงสารต้องวิ่งเข้าไปช่วยอะไรอย่างงี้นะไม่เคยเลยแต่จะเหมือนเห็นน่ะแม่เป็นคนใจดีมากเวลาเจอใครสมมตินั่งรถอย่างเงี้ยทางด่วน อยู่ดีก็ซื้อแมคโดนัลล์กลับบ้านเห็นพี่ที่ทางด่วนคิดเงินดูเขาหิวก็เลยแบบว่า
ให้
อ่ะอ่ะเอาหยิบแมคโดนัลล์ให้พี่เขากินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะซึมซับมาตลอดตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าจะทำงานอย่างเงี้ยบางทีได้กระเช้ามาวันปีใหม่เงี้ย
ค่ะ อืม อืม
ก็เดินข้างทางกับแม่เจอคนกำลังคุ้ยขยะก็หยิบให้เขาอะไรเงี้ย
อืม ก็ให้เขา
คือบางทีมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ใช้เราก็สามารถให้คนอื่นต่อได้เลยคือ
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยจะเห็นพ่อแม่ทำมามันเลยซึมซับมาจริงๆบางทีก็คิดอยู่ว่าเอ้ยทำไมเราเป็นอย่างนี้ทำไมเราถึงคิดอย่างนี้พอย้อนกลับไปอ๋อเพราะเราเห็นพ่อแม่เราทำโดยที่เขาไม่ต้องบอกซึ่งจะคิดว่าการที่เราไปบอกไปบังคับนะถ้าสมมติมามีมาบังคับให้จะตั้งใจเรียนอะทุกวันนี้คงไม่ได้เป็นหมอหรอกทุกอย่างมันต้องอยู่ที่ใจเด็กถ้าเราโน้มน้าวให้เขารู้สึกได้ให้เขาเชื่อได้ว่าเขาอยากเป็นอะไรเขาอยากทำอะไร
อืม ค่ะ
วันนั้นน่ะถ้าเกิดเขาทำจากใจมันจะทำได้
ค่ะแหมพูดอย่างนี้ย้อนกลับไปอีกรอบหนึ่งนะคะทำไมถึงเป็นหมอเพราะจริงๆแล้วอย่างที่บอกซ้ำชั้นศูนย์จริงๆไม่น่าจะเป็นหมอได้นะคะ
ไม่ควรไม่ควร
ไม่ควรไม่ควรใช่ไหมคุณแม่บอกไม่ควรเลยนะคะแต่ทำไมถึงเป็นหมอได้มันมีจุดเปลี่ยนอะไรในชีวิตของเจี๊ยบหรือเปล่าคะ
อ๋อจุดเปลี่ยนที่ที่จะอยากเป็นหมออย่างที่จะบอกก็คือเหมือนกับตอนจะได้ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลแล้วเห็นเห็นคนคนน่าสงสาร
อยู่ก็มาบอกกับแม่ ก็อยู่ๆก็มาบอกว่าว่างปกติก็ต้องไปฝึกงานก่อนว่าจะไปเป็นหมอว่างบอกอยากไปฝึกงานแม่ก็อ้าว
คือตอนนั้นเป็นแบบอยากทดลองข้อสอบ
อยากทดลองข้อสอบ
อยากสอบเข้าทันตแพทย์ตอนนั้นอยากเป็นหมอฟันคือตั้งเริ่มตั้งใจเรียนมาแล้วเริ่มทำข้อสอบอย่างหนัก
ก็เลยไปส่งไปทิ้งไว้ที่แถวบางพลีนะคะ
แถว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 โรงพยาบาลแถวบ้านอะแล้วคนน่าสงสารเยอะแล้วพอเราไปอยู่ตรงนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราทำอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมีเงินในกระเป๋าก็จ่ายให้ใครรักษาไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าตัวเองเป็นหมอคงทำได้
อืมค่ะก็สามารถที่จะช่วยชีวิตคนได้ก็เลยมีความมุ่งมั่นมากขึ้น
ใช่
แล้วก็สอบเป็นแพทย์หญิงลลนานะคะและ
ใช่
เรียนต่อตอนนี้เรียนต่อ
ตอนนี้เหรอคะ
เรียนต่อเรียนต่อฉุกเฉิน
อ๋อทำไมอะคะทำไมถึงเลือกด้านนี้
ด้านฉุกเฉินนะ จะคิดว่าด้านนี้เป็นด้านที่มีเสน่ห์นะคะคือเราเรียนมาหกปีแล้วเราก็สามารถใช้วิชาทั้งหกปีเนี้ยของเราได้กับทุกสาขาอาชีพในภาวะฉุกเฉิน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนท้องคนแก่คนบาดเจ็บอะไรก็ตามเราสามารถช่วยเขาในภาวะเบื้องต้นได้หมด
อืม ค่ะ
มันอาจจะเป็นมาจากการเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กของเจี๊ยบที่จะบอกอะไรจะเป็นเป็ด
อืม อ่า
ทำทุกๆอย่างได้หมดแต่อาจจะไม่ได้ลงลึกขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยอาจจะตรงกับตัวเจี๊ยบว่าเฮ้ยเราสามารถช่วยเบื้องต้นด้านฉุกเฉินได้หมดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเป็นวินาทีชีวิตนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆด้วยนะคะคุณแม่ล่ะคะน้องเจี๊ยบต้องไปช่วยคนเลือดเต็มตัวอุบัติเหตุ
ใช่
แต่ก่อนก็เคยบนนะคะคอยบนตามที่ต่างๆว่าลูกฉันอย่าเป็นโรคติดมาอะไร
อุบัติเหตุ จริงเหรอ
ไม่ไม่ชอบชอบแบบว่าเดี๋ยวเลือดกระเด็นเข้าตา
เงี้ย
อ๋อ
บ้างกระดูกกระเด็นเข้าตาอย่างเงี้ย
กระดูกอะไรเข้าตา
แม่แม่ก็จะต้องไปแบบไปไหว้พระแหละเริ่มไปบนว่าขอให้ผลเลือดปกติอะไรอย่างเงี้ย
กระดูกเจี๊ยบเจี๊ยบก็เลยบอกว่า เออต้องเลยที่หลังต้องเลยก็เลยแก้บนรวม
หลังๆจะโดนอะไรกระเด็นโดนตำมาไม่บอกแม่แล้วเดี๋ยวบนเยอะเกิน
ไม่บอกเพราะว่า บนตลอดเวลาเพราะว่า
เดี๋ยวแม่เป็นห่วงเนาะ
เพราะว่าเป็นห่วงจริงเพราะว่ามันเป็นด่านแรกที่จะต้องเจอเจอโรคอะไรก็ไม่ทราบเข้ามาบางทีเขาก็ไปแตะกระดูกกระดูกเข้าตาก็ไม่รู้โดนอะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวโดนฉีดยาใส่ตัวเองอะไรเงี้ย
โอ้
เพราะฉะนั้นมันเป็นเป็นเป็นหมอที่ต้องแบบคอยระวังตัวเองมากไม่ทราบว่าคนจิตปกติเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องโดนก่อนอ่ะเวลามีพวกอะไรมาซาเซอร์ก็โดนก่อนเลย
ค่ะ เออ ค่ะ
มันก็เคยบ่นตอนนี้เขาเลยไม่บอกเลยบอกแม่อย่าไปรบกวนพระ
เออ
รบกวนบ่อยไปเดี๋ยวพระไม่ช่วย
เดี๋ยวเวลาฉุกเฉินมากๆจริงๆ
จริงๆรบกวนเรื่องสำคัญเหลืออะไร
นะคะแต่จนถึงวันนี้ค่ะจากลูกสาวตัวน้อยๆนะคะวันหนึ่งจะเป็นพยาธิวันหนึ่งซ้ำชั้นวันหนึ่งได้ศูนย์จนวันนี้ต้องบอกว่าเป็นที่รู้จักในสังคมแล้วก็กำลังจะทำตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จในอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของคลินิกนะคะไม่ว่าจะเป็นนางสาวไทยมาแล้วเป็นคุณหมอมาแล้วคุณแม่คิดยังไงกับลูกสาวคนนี้คะ
ก็ก็รู้สึกภูมิใจนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่ให้กำลังใจเขาแฟนคลับเอ่ยเลยเอ่ยและทุกคนที่มาชื่นชมเจี๊ยบอะค่ะต้องขอบคุณมากเลยที่ว่าอย่างน้อยเนี่ย ให้โอกาสเขาสักคนหนึ่งในเมื่อเขาให้โอกาสคนอื่นบ้างแล้วก็ช่วยให้โอกาสเขาหน่อยให้ให้ความฝันเขาเป็นจริงบ้างแล้วก็ขอบคุณมากแล้วรู้สึกภูมิใจเขาค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเลี้ยงไปเขาก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็เข้มแข็งพอที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองสมมุติในอนาคตนะคะแล้วก็ช่วยคนอื่นได้ด้วยแค่นี้ก็ก็ภูมิใจแล้วในความเป็นแม่คนหนึ่ง
ค่ะ
เอ่อ
สุดยอดจริงๆนะคะ เจี๊ยบล่ะคะ คุณแม่คนนี้จริงๆเจี๊ยบบอกมาโดยตลอดว่าได้รับอะไรซึมซับอะไรจากคุณแม่บ้างวันนี้เนี่ยอยู่ต่อหน้าโอ้โหกล้องกี่ตัวคะเนี่ยอยากบอกอะไรกับคุณแม่บ้างคะ
เออเจ๊ก็คือปกติเราบอกรักกันทุกวันอยู่แล้วค่ะเพราะว่า <coughs> อย่างที่เจ๊อยากบอกทุกคนด้วยนะเพราะว่าเจ๊อยู่ในห้องฉุกเฉิน เราเจอความตายทุกวันเจอความไม่เที่ยงของชีวิตทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ย เอออยากให้ทุกคนบอกรักคนที่คุณรักทุกวันแล้วก็ทำดีกับคนที่คุณรักทุกวันด้วยอย่างที่บอกเจ๊รักแม่อยู่แล้วแล้วก็ขอบคุณที่แม่ทำให้เจ๊เป็นเจ๊ในวันนี้แล้วก็ถึงแม้จะเป็นยังไงก็ตามแม่สามารถเลี้ยงเจี๊ยบให้ทุกคนคนรอบข้างรักเจี๊ยบได้จะมีความสุขทุกวันที่เจี๊ยบเดินไปจะคุยกับคนรอบข้างได้จะรู้สึกดีกับทุกคนไม่ว่าเขาจะเป็นใครจากไหนก็ตามจะไม่เคยดูถูกเขาหรือว่าตัดสินเขาจากภายนอกเพราะมาจากแม่ที่ทำให้เจี๊ยบรู้สึกอย่างนี้ เห็นไหมจะบอกแล้วเมื่อกี้พนันกันก่อนขึ้นมานะคะว่า
คุณแม่กำลังจะหยิบ
แม่จะต้องร้องไห้แน่นอนวันนี้แม่บอกว่าแม่ไม่มีทางร้องไห้เด็ดขาดจะพกมาแล้วค่ะนี่
โอ้
แม่จะต้องเสียเงินค่าตัววันนี้ให้เจี๊ยบแล้ว เรามีการพนันกันมาก่อนว่าแม่ร้องไห้
ยังไม่ไหลยังไม่ไหลยังไม่ไหล
เดี๋ยวยังพูดไม่จบอ่ะต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้องต่อแม่บิ้วต่อบิ้วต่อ
คลอคลอ อ่ะบิ้วต่อเจี๊ยบบิ้วต่อบิ้วต่อบิ้วต่อ
จะมีความสุขมากจริงๆที่ทุกวันจะจะรู้สึกว่าการที่เราเป็นคนใจดีที่เรา ให้คนอื่นแล้วการที่ทุกคนยิ้มกลับมาให้เราเรามีความสุขมีความสุขที่แฟนคลับรักเรามีความสุขที่แม้ว่าคนที่จะไม่ได้รู้จักเขาแต่จะแค่เข้าไป มีจิตใจจูงมือให้เขาลุกที่นั่งให้เขาแล้วเขากลับมาหันมายิ้มให้เจี๊ยบแค่นี้มันเป็นความสุขทางใจซึ่งเจี๊ยบขอบคุณแม่มากที่แม่เลี้ยงให้เจี๊ยบเป็นคนแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดแม่ไม่ได้ให้เจี๊ยบเป็นคนอย่างนี้เจี๊ยบคงเป็นคนอื่นถ้าเกิดแม่ไม่เข้าใจเจี๊ยบก็ขอบคุณที่เข้าใจและสนับสนุนทุกอย่างนะคะรักแม่นะคะ
โอ้ น่ารักจริงๆเป็นภาพที่ประทับใจมากๆแต่ว่าไม่ใช่มีแค่
นั่นไง
ไหลยังไหลยังไหลแล้วคุณแม่ คุณแม่
แพ้แล้วแม่แพ้แล้ว
โอ้ แต่ไม่ใช่แค่คุณแม่นะคะที่ฉันแอบเห็นน้องเจี๊ยบกับน้ำตาคลอคลออยู่เหมือนกันนะนิดนิดนิด
ไม่ไม่ไม่
เออนั่นก็เยอะนะคะแต่ว่า น้องเจี๊ยบมีไม่ใช่แค่คำพูดนะคะน้องเจี๊ยบมีของมาให้คุณแม่ด้วยนะคะ ค่ะคุณแม่เตรียมทิชชู่ดีๆนะคะเออ
แม่ต้องเสียสองต่อค่ะ
เดี๋ยวนะคะเจี๊ยบขาเจี๊ยบรอรอช่างกล้องด้วยนะคะ
ค่ะก็ขอให้แม่แข็งแรงนะคะ มีความสุขทุกเรื่อง แล้วก็ปล่อยวาง ไม่ว่าเรื่องอะไรเจี๊ยบโตแล้ว พี่โอจิ๊บโตแล้วพาวโตแล้ว พ่อก็โตแล้วเหมือนกัน ไม่ต้องเป็นห่วงมาก ทุกคนมีความสุขดี ขอให้แม่มีความสุขมาก รอเจี๊ยบอีกสิบเดือนเจี๊ยบเรียนจบเดี๋ยวจะพาแม่ไปเที่ยวบ่อยๆนะคะ รักแม่
<laughs> ปรบมืออีกครั้งได้ไหมคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
กับภาพแห่งความน่ารักจริงๆนะคะของคุณแม่แล้วก็คุณลูกคู่นี้
โอ้โหลงลงให้หนักมากหมดหมดตัวแล้วแม่หมดตัวแล้ว
น่าจริงจังมากหมดตังค์หมดตัวแล้ว
โอ้ คุณแม่บอกว่าคุณแม่ยอมเสียพนันค่ะยอมเสียพนันนะคะคุณแม่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะลูกสาวพูดออกมาจากใจแล้วก็หมดหัวใจขนาดนี้ค่ะ
เป็นหัวอกแม่นะคะเขาคงปลื้มใจ นะคะ
โอ้โห ไม่เป็นไรเลย
มีความสุขนะ
ขอบคุณนะคะ
โอ
งานที่
้
ที่ที่เชิญมาปกติไม่ไปงานไหนค่ะมันเดินไม่ไม่ไม่ค่อยได้ไปงานไหนมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่และขอบคุณน้องเจี๊ยบด้วยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ณที่นี้ประทับใจและก็อบอุ่นไปกับความรักของทางคุณเจี๊ยบแล้วก็คุณแม่ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าจับใจความดีๆจากสิ่งที่คุณแม่เล่าให้เราฟังมาโดยตลอดคุณแม่มีแนวในการสอนลูกที่น่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็ทำให้สาวน้อยคนนี้เติบโตมาเป็นคนดีของสังคมด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณคุณแม่กับน้องเจี๊ยบทิ้งท้ายหน่อยค่ะเจี๊ยบเองนะคะพูดถึงเรื่องของความรักของคุณแม่ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะว่าจริงๆแล้วตัวเองโชคดีนะคะที่มีคุณแม่อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือจะโชคดีค่ะที่มีคุณแม่ที่ทำให้เจี๊ยบเป็นเจี๊ยบในทุกวันนี้แล้วเจี๊ยบก็อยากบอกทุกคนว่าทุกคนโชคดีนะคะที่มีคุณแม่ของทุกคนก็ให้อยากให้กลับไปบอกรักคุณแม่ทุกคนเพราะว่าไม่ว่าแม่คุณจะเคยดุหรืออะไรสุดท้ายแล้วคือเขาทำเพราะรักคุณแค่เขาต้องแบกท้องมาเนี่ยเจอคนไข้คลอดลูกคือเป็นสิ่งที่ทรมานที่สุดเจี๊ยบเห็นเจี๊ยบยังยังชื่นชมแม่ทุกคนเพราะเจี๊ยบคิดเลยว่า เจี๊ยบจะไม่ผ่านกระบวนการนั้นเด็ดขาด
เอ้า
เจี๊ยบจะไม่ไปเบ่งคลอดลูกเด็ดขาดเพราะจะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดูเจ็บและทรมานจะชื่นชมคนเป็นแม่มากที่สามารถอุ้มท้องแล้วก็ผ่านความเจ็บปวดอย่างนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย
ผ่านหน่อยก็ได้นะลูกไม่เป็นไรมันจะได้
คือแค่ ไม่เป็นไร คือ
มันจะได้ครบคนไงคนเป็นมนุษย์มันต้องครบหมด
คือ บิวบิวเห็นเลยบิวเห็นเลยอยากมีหลานอีก
จะเป็นผู้หญิง ไม่คนจะเป็นผู้หญิงมันต้องมีทั้งเอ่อมีทั้งทุกข์ทั้งสุขนะคะมันถึงจะครบกลายเป็นคนนะลูก
เอาละเอาละเรื่องในครอบครัวละอันนี้เรื่องในครอบครัว
อันอันนั้นแหละค่ะ อันนั้นอันนั้นก็คืออยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าคุณแม่คุณจะดุคุณหรือว่าคุณคิดว่าแม่ไม่รักแต่อย่างน้อยเขาทำสิ่งนั้นก็คือเขารักคุณมากแล้วที่เขามีให้กำเนิดคุณทุกวันนี้เพราะฉะนั้นกลับไปบอกรักท่านเถอะค่ะในเวลาที่คุณยังมีอยู่ทำทุกวันให้มันดีที่สุดค่ะ
นะคะ ค่ะโอ้ปรบมือให้กับแพทย์หญิงลลนาก้องธรณินนะคะและปิดท้ายที่คุณแม่ค่ะคุณแม่พูดสักนิดนึงสำหรับคุณลูกๆทั้งหลายหรือว่าบางทีคุณแม่เองก็อยากให้เข้าใจลูกๆนะคะเปิดโอกาสให้กับเขาในการที่จะแสวงหาสิ่งที่มันเป็นตัวตนของเขาค่ะ
ก็ขอให้ให้คุณแม่ทุกคนเนี่ยให้ให้โอกาสกับลูก แล้วก็เปิดรับความคิดเห็นของลูก แล้วพยายามหาศักยภาพของลูกตัวเอง ให้ได้เจอเร็วที่สุด แล้วก็บอกให้เขาไปในทางนั้น ทุกคนไม่ต้องเป็นหมอ ทุกคนเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยว เป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าเขาทำสิ่งที่เขารักเนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จมากที่สุด แล้วก็มีความสุขด้วยในสิ่งที่เขาทำเพราะฉะนั้นอย่าไปบังคับเลยค่ะ แต่ว่าอย่าให้อย่าก็ค่อยๆดูตบๆเขาให้เข้าอยู่ในในในกรอบที่เขาต้องการจะเป็น แล้วก็ support เขาทุกอย่างถ้าทำได้ เมย์เชื่อว่าแม่ทุกคนก็คิดอย่างเงี้ยค่ะนะคะไม่มีใครอยากไม่ดี เมย์เชื่ออย่างหนึ่งว่าไม่มีใครอยากเป็นคนไม่ดีค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อสักครู่เราได้ยินเสียงแบบน้องเจี๊ยบรักแม่แล้วคุณแม่คะแม่รักเจี๊ยบไหมคะ
เจี๊ยบรู้อยู่แล้วว่าแม่
เอ อ
รักที่สุดในโลก
หอมสักทีได้ไหมหอมสักทีปิดท้ายค่ะอืมขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณคุณแม่เมย์แล้วก็แพทย์หญิงลลนากล้องธรณินมากๆค่ะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะที่ทำให้วันนี้เต็มอิ่มและตื้นตันมากๆเลยนะคะเอาละค่ะนี่คือแขกรับเชิญของเรานะคะสร้างสีสันอย่างยิ่งเหลือเกินค่ะในวันแรกนะคะของนิทรรศการผ้าไทยในวันนี้นะคะซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณ Paradise Park แห่งนี้นะคะความอบอุ่นและก็ความรักของคุณแม่นะคะเห็นจากคุณแม่เมย์แล้วก็น้องเจี๊ยบแล้วกลับไปนะคะบอกรักคุณแม่กลับไปกอดคุณแม่นะคะเผื่อเราจะแบบ